พี่หลุยลองเนี่ยเปล่าที่เราเดินมาไกลมาก คุณพระ วันนี้จะพาทุกคนมาทำหน้ามาดูแลผิวกันที่ The Organic Pharmacy อยู่ที่สาขามารีโบนนะคะ เป็นแบรนด์ที่ชอบมาก ๆ เพราะเป็นแบรนด์ออร์แกนิกแล้วก็ natural ด้วย วันนี้มีโอกาสได้มาลองทำทรีทเมนต์ครั้งแรกตื่นเต้นมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้องทรีทเมนต์นะคะของ The Organic Pharmacy แล้วมันคือบรรยากาศในห้องอ่ะมันแตกต่างจากห้องทรีทเมนต์ที่เราทำที่ไทยมากเลยอ่ะมันมีความแบบดิบๆแต่ว่าก็ก็บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็จุดเทียนบรรยากาศน่ารัก cozy มากเลยเนี่ยซึ่งวันนี้ที่จะทำเนี่ยคือ Rose Crystal Treatment เขาบอกว่าเป็นที่สุดของทรีทเมนต์ที่นี่เลยก็ว่าได้ เตียงนอนสบายมาก
When you feel down and out.
เสร็จแล้วรู้สึกหน้าแบบเด้งมากที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าเทคนิคการนวดหน้าของที่นี่อ่ะไม่เหมือนกับที่อื่นที่เนี่ยเคยไปทำเลย คือมันดีมากดีไปหมด ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนิงนะคะ จาก Beauty Craze Shop มาก ๆ เลย ที่แนะนำทรีทเมนต์ดี ๆ ให้เนี่ยแล้วก็ประสานงานติดต่อทุกอย่างให้แบบเรียบร้อย ก็ได้มาทำทรีทเมนต์สมใจนะคะ วันนี้ทำไปเรียกว่าเป็น เก้าสิบ นาทีที่คุ้มค่า แล้วก็relax ที่สำคัญนะคะ รู้สึกได้เลยว่าดูผิวสิ มันใสขึ้นกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ glowing ขึ้นมากเลย เราจะกลับไปที่ที่พักนะคะ เพื่อไปอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะออกมากินกาแฟกัน ตอนนี้กำลังเดินไปที่รถไฟ เอ้ย ไม่ใช่ เดินไปที่รถบัสอยู่ ปกติเวลาที่เนี่ยอยู่ลอนดอนเนี่ยก็จะนั่งบัสนั่ง train ตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เพื่อเดินไปที่ bus stop นะคะ หวังว่าจะไม่หลงนะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาอยู่ที่เนี่ยคือหลงทางตลอด
Breaking my heart. Break, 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 breaking my heart.
เนี่ยเดินทางมาจากมารีโบน High Street เสียค่ารถไปประมาณ หนึ่ง ปอนด์ตอนที่กด map อะเนี่ย map แจ้งว่าประมาณ สามสิบ นาทีจะถึง ซึ่งก็ถึงตามนั้นจริง ๆ นะคะ รถบัสที่เนี่ยเขาจะมีเลนพิเศษของเขาที่เป็นเลนของบัสโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานั่งบัสอะรถจะไม่ค่อยติดเลยจะติดแค่ไฟแดงไฟเขียวอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยไปดู one day ของเนียบต่อนะคะ
I gave you one more.
มาถึงห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกับพนักงานทำความสะอาดห้องให้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนเดี๋ยวไม่อาบน้ำไม่แต่งหน้าไม่อะไรแหละ เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟที่ร้านกลินกันนะคะ เดินไปที่ร้านกลินเนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม นาทีอะนี่คือจะถึงร้านกลินแล้วอะใครที่มาเที่ยวนะคะโคเวนการ์เด้นเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เนี่ยคิดว่ามันเป็นที่ที่น่ามาอยู่มาก แล้วก็ใช้ชีวิตง่ายเดินไปไหนมาไหนสะดวก ร้านกลิ่นนะคะ อยู่ตรงนี้เลยทุกคนเดินมาแบบเร็วมากง่ายมากนะคะ
Oh, baby, this a hot mess.
จะรอบ้างไหมแบบเอ้ยรอเนี้ยมากินพร้อมกันสั่งเผื่ออะไรเงี้ย เคยไหมไม่มีอันนี้อะไรอ่ะพี่หลุยกินอะไร
แพนเค้กแพนเค้ก
เฮ้ยน่ากินนะขอดูหน่อยโอ
ดูในปากหรือดูที่มือ
้ ดูที่มือไม่ต้องดูในปากนะเกลียด
อ๋อ
กินครัวซองที่เหลือให้คำหนึ่งนะคะ Summer Fruit Juice นะคะ อร่อยนะ อร่อยพอๆกับเลเล่นะ รู้จักไหมร้านเลเล่อะ
สีไม่น่ากินสู้เลยเล่ไม่ได้
มี ดี เอ็ม นะคะ เข้ามาถามเยอะมากว่าอยากรู้ว่า one day ของเนียบอะทำอะไรบ้าง ก็คือ one day หลักๆของเนียบนะคะ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วก่อนที่จะมีโควิด ก็คือตื่นมาทำงานที่ไทยบ้างซักผ้าทำความสะอาดบ้าน บางวันก็อารมณ์ดีออกกำลังกายบ้างนิดหน่อย วันไหนอยากกินอาหารไทยอะไรก็จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อกลับมาทำอาหารไทย ต้มปลาร้าแกงส้มไตปลาต่างๆ ตอนเย็นก็จะไปหาพี่หลุยที่ร้านครัวบายนาทอง ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยนะธุรกิจของครอบครัวพี่หลุยเราต้องมาเราก็จะเจอพี่หลุยเฝ้าร้านทุกวันนะคะแล้วพอตกดึกใช่ไหมก็จะช่วยนางล้างจานบ้าง กวาดร้านบ้าง เช็ดโต๊ะบ้าง ถูพื้นบ้าง ก็เป็นเวลาที่สนุกสนานดี แต่ว่ารอบนี้เรามาเที่ยวกันเนาะ เพราะฉะนั้น one day ของเนี้ยอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย คือเอาจริงป้าในลอนดอนน่ะสองปีที่มาอยู่อะคือเที่ยวครบทุกอย่างไปกินทุกอย่างไปทุกอย่างแล้ว คือเบื่อเลยไม่ได้ไปไหนเลย
นี่ คลิปคลิปยาวกี่นาที
ทำไมอะ
พูดมาจะสิบห้านาทีแล้ว
จะเห็นเลยว่าร้านค้าตอนนี้นะคะ เขาให้ออกมานั่งข้างนอกแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปไฮปาร์คกันนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมาก แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินผ่านโคเวนการ์เด้นนะคะ เดี๋ยวเนี้ยจะพามาดูมุมถ่ายรูปยอดฮิตของโคเวนการ์เด้นนะคะ
In your
พี่ลุยถ่ายรูปให้หน่อย
how could I?
แฟนๆ หลายๆ คนนะคะ อาจจะโมโหแฟนเวลาถ่ายรูปใช่ไหมคะ แต่ว่าแฟนเนียบนะคะ เป็นคนที่ โมโหแล้วก็รำคาญสุดๆไปเลยนะคะ
ถ่ายจนนิ้วล็อก
How could I ever?
เดินทะลุมาบริเวณนี้นะคะ ด้านขวาตรงนี้ อ้าว ตึงตึงก่อนหน้านี้มันจะมีรถคันใหญ่ๆอยู่ตรงนี้แล้วไว้ให้ถ่ายรูปอะมันหายไปหมดแล้วอะทุกคน
We were leaving.
โอ้แถว Charlotte Tilbury ยาวเฟื้อยเลยค่ะทุกคน Covent Garden Station นะคะ
Seasons don't stop.
เนียบกับพี่หลุยนะคะ เวลาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือไม่เคย top up อะไรทั้งนั้น จะใช้บัตรเครดิตนะคะ แล้วก็แปะลงไปเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าราคามันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ
Of the world.
โอ้โห เดินเป็นนายแบบ เป็นเจมส์จิเหรอ โอ้โห เดิน
On any given Sunday. Today I don't need to be better. I'm already all together. Just as I am.
จะบอกว่า สอง ปีที่แล้วตอนที่เนี่ยมาอยู่อะความใฝ่ฝันสูงสุดในชีวิตเนี่ยคือการพาพี่หลุยนะคะ มาไฮปาร์ค มาปิกนิก มาปั่นเป็ด แล้วก็มาขี่จักรยานกันแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ทำเลยสักอย่างนะคะ รอบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข้ออ้างนะคะ มาสานฝันกิจกรรมที่อยากทำนะคะ ที่อยู่ด้วยกันที่อังกฤษ ตื่นเต้นนะ
พาเนี้ยบมาจูงที่ไฮปาร์ค
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะป่ะเดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานกันนะคะ และถ้าถามว่าปั่นจักรยานเป็นไหมต้องบอกเลยว่าไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นค่ะ I
แปดบวกหรือเปล่า
มีปั่นจักรยานแบบโป๊นะครับ สิบแปดบวก
ไม่ใช่
You the wind in my sail, that's enough. You got me. You got me. You got me right where you want me.
เช่าจักรยานมาจูงนะครับ
Love is so amazing. We're breaking all the rules tonight. She like, why you staring at me? Get out my space. Ooh, I'ma never, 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 never let you go.
จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีไม่เคยปั่นจักรยานเลย คือไม่เข้าใจอ่ะ พ่อแม่ทำไมไม่สอนปั่นจักรยานตอนเด็กๆวะ เหนื่อยมาก เมื่อกี้ก็คือไถนานมากกว่าจะปั่นได้ แต่เอาเป็นว่าก็พอปั่นได้บ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่เป็ด แล้วกิจกรรมในไฮปาร์คก็มีหลายอย่างมาก ใครมาที่นี่สามารถมานั่ง อย่าหมุนกล้องสิ สามารถมานั่งเล่นตากลมชมวิวได้ แล้วเราก็จะไม่เสียตังค่าช้อปปิ้งนะคะทุกคนเนี่ยจะพายเรือหรือจะปั่นเป็ดดีอะ
พายเป็ด
พายเป็ดนี่เหรอวะหันขึ้นมาอาบแดดอยู่ข้างบนนะคะ ไม่ได้เจอแดดนาน นอนอาบซะเลยจ้าเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้ว กี้คือร้อนมาก ทนไม่ไหวนะคะ เลยขอยืมเสื้อพี่หลุยมาเปลี่ยน แต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับมาหนาวแล้ว เปลี่ยนกลับมา Thank you.
ปั่นเป็ดครึ่งชั่วโมงสนนราคาที่ ยี่สิบ ปอนด์นะคะทุกคน
You look like an angel on a different level. I'm so
ออฟไอศครีมแด่คนที่คุณรัก กินให้หมด อยากมาปั่นเป็ดกับแฟน ชมวิวโคตรเหนื่อยเลยวะ
At least I get to see you. Made your Instagram.
นั่งชมวิว ชอบ
ดีครับแนะนำไม่เปลืองตังค์
เคยมาไหมพี่หลุยกับแฟนคนอื่นๆ มันเป็นกิจกรรมที่พี่หลุยน่ามากับแฟนนะ
แต่ถ้า ถ้ามีแฟนคนหน้าจะพามา
โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
Treat you like a queen.
อากาศดีมากเลยนะคะทุกคนวันนี้เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับคู่รักที่แบบเพิ่งจีบกันเลย นี
I'm so glad you showed up on my Instagram.
่
Girl, I'd never leave you. I might never meet you. At least I get to
หลังจากที่เราทำกิจกรรมปั่นจักรยานปั่นเป็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้นะคะกำลังจะไปที่เมดิสันซึ่งเป็นค็อกเทลบาร์ที่วิวดีมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟไปนะคะ เพราะว่าน่าจะสะดวกกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่าด้วย
Going through pictures, feels like I'm with you. I don't even know you, but I love you from a thousand miles away.
ระหว่างทางไปเมดิสันนะคะ เราก็จะแวะที่เซนต์พอลกันสักหน่อย เซนต์พอลนะคะ ก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สวยมากๆในอังกฤษนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ร้านกาแฟก็เยอะมากๆเช่นเดียวกันนะคะ นี่มาแล้ว ก็ว่ามนุษย์เขียวๆนี้มันใครวะ น้องสาวฉันเอง ถึงแล้วนะคะที่เมดิสันบาร์กำลังลุ้นอยู่ว่าการ์ดอะจะให้พวกเราขึ้นไปไหม เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้แต่งหน้าเลยดูสิ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนชุด แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบบาร์ที่นี่เนี่ยจะต้องแต่งตัวแบบดีใส่ส้นสูง เรามาลุ้นกัน
ดูฝรั่งคือแบบใส่เดรสไปช้อปปิ้งเลยปะ
ใช่มาใส่เดรสมาจริงจังมากแต่ว่า
มีร้าน
พวกเราคือมาแบบเนี้ยชิลมากเลยอะ ฝันสลายค่ะทุกคนปกติอะคือไม่ต้องจองแล้วก็สามารถเดินขึ้นไปได้เลย แต่ว่าช่วงเนี้ยน่าจะเป็นช่วงโควิดเขาก็เลยปิดจนตรงส่วนนั้นไป เลยต้องทำ booking ก่อนที่จะเข้ามาวันนี้ก็เลยเฮลว่ะทุกคน หลังจากที่แห้วนะคะ ไม่ได้ขึ้นไปบนบาร์เดี๋ยวเราจะไปซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็ไปกินข้าว นี่เชอรี่น่ากินมาก
อ่ะสตรอเบอรี่ไม่มีมีแต่ราสเบอร์รี่
สตรอเบอรี่อ่ะ
แห้วโอ้ยโอ้ข้างหลังอาจจะมี
ไหนไปดูดิมีสตรอเบอรี่
เฮ้ยมีแต่สตรอเบอรี่เต็มเลย
ตายแล้ว
Beside, oh, I'll pull you close.
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
สตรอเบอรี่ที่นี่ราคาแค่ แปดสิบ บาทอะเออถ้าไทยน่าจะเป็นร้อยนะคะ
Love you to death.
I keep it short and sweet and say it.
เป็นเวลา หกโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะนั่งรถกลับไปกินข้าวกันก่อนที่ On the Bub นะคะ อยู่แถว Covent Garden แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู sunset กันตอนเย็นอีกรอบที่ Tower Bridge นะคะ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์อะตกประมาณสามทุ่ม เพราะฉะนั้นอะเรามีเวลาแบบใช้ชีวิตระหว่างวันอะยาวขึ้นเยอะมากบ่นอะไรได้ยินไหม
ไม่บอกว่าตอนเจอเนี้ยใหม่ๆอะครับ เดินตรงเนี้ยทางมันประมาณร้อยเมตรเนี่ย กว่าจะหลุดพ้นจากร้อยเมตรตรงเนี้ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ทำอะไรอะ
ถ่ายรูป
ตอนนี้นะคะ เริ่มใจสั่น จะได้เห็นไหมเนี่ย sunset มันเริ่มครึมๆแล้วอะรถบัสเลย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไปนะ
เฮ้ย มันไกลไปปะวะป้ายหน้าคือตรงไหนอะ
It was a sunny day when you knocked upon my
ต้องบอกว่าร้านเนี้ยมีเรื่องราวนะคะ คือเป็นร้านที่เนี่ยไม่ชอบเลย แต่ว่าพี่หลุยชอบมาก
ไก่ทอดเยี่ยมยอดครับ
ครั้งแรกที่มากินอะทะเลาะกับพี่หลุยใช่ปะนั่งกินไก่แล้วก็ร้องไห้ ก็เลยไม่ชอบร้านนี้เลย
And I felt my cheeks flush as well.
น่าจะรอประมาณหนึ่งชั่วโมง เอาไงอะ
เรากำลังจะโดนแกงเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วสำหรับวันนี้
What a perfect way to spend the day, just dreaming.
ทุกคนบิ๊กเบนใกล้เสร็จแล้วอยู่ตรงนั้นเห็นไหม คือจะบอกว่า Tower Bridge อะมันอาจจะดูเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยว แต่สำหรับเนี้ยบันชอบไปตอน sunset มันมีเรื่องราวนะจำได้ไหมรูปที่เราถ่ายที่ Tower Bridge อะตรง sunset อะน่าจะเป็นรูปแรกๆเลย
You feel the same.
เดินไปนะคะก็คือชิลมาก ฝั่งนู้นนะคะ จะมีร้านอาหารผับบาร์ต่างๆนะคะ ค่อนข้าง lively แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย
Ba-dum, ba-dum, bum, bum.
หลับอีกแล้วนะครับ หลับได้ทุกที่จริงๆ
ถึงแล้วนะคะ Tower Bridge รอดูกันว่ามันจะมี sunset ให้ไหม เพราะว่าฟ้าครึ้มมาก อากาศลอนดอนก็จะประมาณนี้นะคะ Coppa นะคะ เป็นร้านที่โด่งดังมากๆนะคะ ในโลกโซเชียล เขาจะมีบริเวณทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะคะ แต่ที่เขาดังเลยจะเป็นพวกตระกูล igloo พวกนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือ Tower Bridge นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของ Tower Bridge กันไปถ่ายรูปกัน วันนี้นะคะ Work Area ฝั่งนี้น่าจะปิดแล้วก็ทางเข้าตรงนั้นก็คือปิดด้วยทำให้เราไม่สามารถเดินเข้ามาใน area ส่วนนี้ได้ แจ็คพอตอีกแล้วจ้า วันนี้แจ็คพอตหลายอย่างเลยจ้า
We were leaving for the stratosphere. Easy breathing.
ชิลอะ ทุกอย่างสนุกขึ้นนะคะ เมื่อมีผู้หญิงสามคนนี้
Breathing in your atmosphere, oh, how could I?
ตอนนี้นะคะเราก็เดินจาก Tower Bridge นะคะ มาที่ London Bridge ตอนนี้อยู่ที่ Southwark กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ Westminster Bridge แล้วก็จะเดินกลับโรงแรมไปเลยจ้า พี่หลุยบอกว่าเดินเร็วแป๊บๆ เดี๋ยวรอดูว่า ยี่สิบ นาทีอะมีอยู่จริงไหม พี่หลุยหลอกเนี่ยเปล่า ครั้งที่แล้วหลอกให้เดินเป็นชั่วโมงเลยนะจำได้ไหม
The axis forgot to twirl when we were on top, on top of the world. Send me flying
บรรยากาศชิลมากเลยอะทุกคนดูสิ
like a rocketeer without trying. Now I'm way up here.
นี่เราเดินมา
เกือบเกือบชั่วโมงแล้ว
เกือบเกือบจะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จาก Tower Bridge เมื่อกี้ไกลมาก คุณพระ
Could I ever forget last
นี่แหละค่ะ ก็จะเป็น one day แบบง่ายๆในแบบของเนียบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วในหนึ่งวันนะคะ เนียบก็จะเดินทางโดยการใช้ bus ใช้ train หรือว่าเดินนะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่สะดวกง่ายแล้วก็ถูกที่สุดแล้วนะคะ ในหนึ่งวันนี้คือสามารถทำอะไรได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเป็นช่วงซัมเมอร์อ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบโชคดีของเราอ่ะทำให้เราได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าแล้วก็มันมากขึ้นมากๆเลย นี่ก็เป็นวันง่ายๆของเนียบก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ พาไปเดินเล่นชมสวนชมวิว แล้วก็สูดอากาศเย็นๆ ใครมาเที่ยวก็ลองทำ one day แบบง่ายๆ แบบเนียบดูกันได้นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ